ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กหนีเที่ยว channel นะคะ อี พี นี้นะคะเรามากันที่ภูทับเบิกค่ะ ช่วงที่เรากำลังเดินทางนะคะ ก็คือช่วงเดือนกันยายนค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่เราเห็นกันมานะคะ ก็คือ เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ เป็นเซเว่นสุดท้ายของภูทับเบิกค่ะ เราเคยมาภูทับเบิกกันแล้วนะคะสองรอบ รอบแรกเราไม่เคยเจออะไรเลยค่ะ รอบสองเราหวังว่าเราจะได้เจอทะเลหมอกค่ะ โดยเส้นทางที่เราเดินทางนะคะ มีหมอกฟุ้งมากเลยค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่เราจะได้พบหมอกค่ะ ตอนที่เราเดินทางมานะคะ เราก็ได้เปิดกระจกรถนะคะ เพื่อมาสู่บรรยากาศของที่ภูทับเบิกนะคะ พอเราสูดเข้าไปแล้วฟินมากๆเลยค่ะ เราเดินทางกันในวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่นักท่องเที่ยวนะคะ เขาเข้ากันมากันเยอะนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนนะคะ จองที่พักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าข้างบนอ่ะหาที่พักได้ยากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังใกล้ถึงรีสอร์ทของเรานะคะ รีสอร์ทของเราใกล้จุดชมวิวมากๆเลยค่ะ นี่นะคะก็คือทางลงของรีสอร์ทของเรานะคะ ข้างๆก็จะเป็นไร่กะหล่ำค่ะ หมอกลงจัดมากเลยนะคะ มองทางแทบไม่เห็นเลยค่ะ และแล้วนะคะเราก็ถึงที่พักของเราแล้วนะคะ โดยรีสอร์ทที่เราพักนะคะ ก็ชื่อว่าบ้านไร่สายลมทับเบิกค่ะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ราคาห้องนะคะก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ต่อคืนค่ะ ที่นี่นะคะก็มีอาหารเช้าด้วยนะคะ บริการดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศข้างหน้าเรานะคะ ก็คือวัดป่าภูทับเบิกค่ะ หมอกฟุ้งที่ตรงนั้นเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวกันเยอะนะคะ ที่นี่นะคะก็มีทั้ง เอ่อสามารถเช่ารีสอร์ทเขาได้ แล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราก็ไม่พลาดการถ่ายรูปค่ะ หนึ่งในเมนูสุดฮิตนะคะก็คือ หมูกระทะนะคะ หมูกระทะยามเย็นค่ะ ชุดละห้าร้อยบาทค่ะ เช้าวันนี้นะคะเราก็ออกจากรีสอร์ทมานะคะ เพื่อที่จะมาซื้อของฝากค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกของป่านะคะ แต่ที่แนะนำนะคะก็คือเลมอนค่ะ เราก็ออกจากภูทับเบิกนะคะ เพื่อไปฟีโนลาเต้นะคะ ที่เขาค้อค่ะ ขากลับนะคะก็จะมีจุดเช็คอิน จุดชมวิว แล้วก็จุดถ่ายรูปค่ะ ขากลับนะคะก็หมอกฟุ้งมากๆเลยค่ะ เราแนะนำให้เพื่อนๆมากันหน้าฝนนะคะ เพราะว่ายังไงก็ไม่มีทางผิดหวังค่ะ นี่นะคะก็คือทางขึ้นของวัดผาซ่อนแก้วนะคะ เป็นทางผ่านของฟีโนลาเต้ค่ะ นี่นะคะก็คือวัดผาซ่อนแก้วนะคะ พระพุทธรูปห้าองค์ค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆมาไหว้สักการะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ฟีโนลาเต้แล้วค่ะ นี่นะคะก็คือจุดชมวิวนะคะ ที่เราแนะนำให้เพื่อนๆมากันนะคะ วิวที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะที่เรามาที่นี่เพราะว่าเค้กที่นี่นะคะ ทั้งหอมหวาน นุ่มนวลละมุนลิ้นค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเดินข้างในกันเลยค่ะ เพราะว่าเราจะมาสั่งเค้กกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเค้กอะหน้าตาแบบไหน เขาก็มีเมนูให้เราเลือกนะคะ เมนูแต่ละอันเนี่ยบอกก่อนเลยค่ะว่าน่ากินสุดๆที่อันนี้นะคะก็คือบัตรคิวของฟีโนลาเต้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเก๋มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงค่ะ บอกเลยนะคะว่าอากาศเหมือนตอนหกโมงเลยค่ะ อยู่ๆสักพักสัญญาณแล้วก็ดังขึ้นค่ะ เป็นสัญญาณบัตรคิวนะคะ เราไปรับเค้กกันดีกว่าค่ะ เรามาดูหน้าตาเค้กที่เราสั่งกันดีกว่าค่ะ อู้น่ากินมากๆเลยค่ะ ว้าว เค้กของเราน่ากินสุดๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นเค้กไหมคะ เค้กหลักร้อยนะคะ แต่วิวอะหลักล้านมากเลยนะคะ สวยสุดๆเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆมาร้านฟีโนลาเต้ค่ะ เค้กเนี่ยเสร็จน้องฟิล์มไปหมดเลยค่ะ เพราะน้องฟิล์มกินหมดเลยนี่นะคะ ก็คือบรรยากาศของ ของร้านฟีโนลาเต้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปภูทับเบิกแล้วก็เขาค้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด็กหนีเที่ยวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ห้ามหาข้อมูลใน Google หาที่